สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่บ้าน ต่างแดนสิพามาขึ้นหอคอยสูงที่สุดเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยว่า โอ้ยความงามความเสียวอยู่นำกันเบิดเลยพี่น้องโอ้ยข่อยเสียวค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวสิพาขึ้นชมหอคอยเด้อเบิ่งวิวอันเมืองประเทศเดนมาร์กค่ะ ไปเลยค่ะ
Jeg kan ikke se, hvad det er.
พี่น้อง ข่อยจะบอกว่า ข่อยอยู่เทิงหอคอยข่อย
Mor, man kan ikke komme længere.
ขึ้นไปต่อบ่ได้ เมืองสามีกับลูกข่อย
Bare.
เบิ่งความสวยของมันพี่ น้อง
Så gå lidt ned bare.
สวยมาก
Kom nu.
แอฟฟ้ากับแม่จะขึ้น ไป
Ud der er andre, der også gerne vil gå op.
ยายาที่แม่ก็
Man kan ikke komme længere op end det her.
มือแอฟฟ้ามันขึ้นไปสูงสุดละ
Kom nu. Okay.
ขึ้นไปสูงสุดทำไหนละโอ๊ย เวลิสกันเวลิสเวลิสแอฟฟ้าแอฟฟ้าละแม่
Okay, undskyld.
เดี๋ยวโทรศัพท์แม่ร่วง
Undskyld, undskyld, undskyld.
นี่พี่น้อง
Mor, pas på, der er andre.
ดูความสูงของมัน ความสวยของมันนะคะ
Ja.
ว้าว แอฟฟ้าเอาคราวคิก
Alfa er meget længere nede.
นะโอเค ฮัลโหล
Mm.
Så nu vi er op i tog, op i høj op,
Op i tårn.
op i tog, ja.
Ja, kom.
Vor Frelser
Og
Kirketårn.
så de meget høje, hvor mange? 400 trap,
Nej, der er 400 trin.
400 trin, ja. Og så nu vi kommet ned nu. ยายไม้ ขาสั่นพี่น้องตาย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 โอเคค่ะ เดี๋ยวพาลงกันเด้อบัดนี้ ซีแอฟฟ้าสวยมากค่ะ เพิ่นอธิบายลูกเพิ่นเนาะเบิ่งแต่ละพี่น้องความสูงอ่ะ เห็นว่าเห็นตึกบ้านช่องบ้านเมืองเลยเห็นไหม สูงสวย เห็นฮอดสวีเดนพุ่นเด้อนี่ เมืองสวีเดน พุ่นน่ะ บัดนี้ก็สิลงเลยบัดนี้ นี่ค่ะ เบิ่งการเบิ่งบันไดของมันเบิ่ง บันไดการลงคืออะไร
Bare for at bade.
นี่
Det er jo noget, man ikke måtte.
ความ เสียว ว้าว
Bade der.
นี่
Og sådan
เพิ่นก็สิ แนะนำลูกเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้อง
tale linje med mad. Så.
นั่นล่ะ นี่ สวยค่ะ พาดูเมืองสวยมากเห็นไหม คนก็ขึ้นมาถ่ายรูปกันเนาะ เบิ่งความสวยเห็นไหม เราอยู่ยอดเขาสูงสุดนะคะ เนี่ยสูง
Ja, ja.
อันนี้เราจุดครึ่งกลางเนาะ
Hej, skal
จุดเบิ่งครึ่งกลางอะนะเนี่ย ให้ดูครึ่งกลางกับ
Far,
วิวนั่นแหละพี่น้องวิวเดิมนั่นแหละเนาะ
jeg er glad for jer.
เออ
Kan du ikke lade far gå først?
ไปแอฟฟ้าลงแล้วเอาลง
Det er slet ikke.
แอฟฟ้ากับ พ่อ
Er det svært?
Jamen, oh my
บันไดสูงมากพี่น้อง
god. Pas på dit hoved herfra.
เบิ่งความสั้นของบันไดพี่น้องเจ้าล่ะ
Hvorfor kunne vi ikke se den der, da vi var deroppe?
เบิ่งความ สั้นของบันได
Hvorfor en på?
Det der statue.
เบิ่ง ลงสิ
Det ved jeg ikke. Så skulle man kigge ud over ned.
ลงสิเห็นปะอันนี้คือขาลงเด้อ
Det gjorde jeg også.
อันนี้คือขาลง
Gjorde du det? Jeg kiggede ud det forkerte sted.
ว้าว
Tænker jeg.
Kommer
Jeg ved jo nok aldrig fået farmor med herom.
Vi har nok aldrig fået farmor med
อ่า fordi hun kan ikke komme ned, hva'?
Ja,
ไปแล้วลงแล้วพี่น้อง
Men også hun er.
Som skoletest eller hvad hedder det?
Det er, nej, det er klokkeorgel.
Kan man godt spille her?
Ja, det er ikke sådan et orgel til at spille. Det spiller på klokkerne her.
Ah, de unge mennesker kommer her.
Ja, så kan de spille noget.
Ah, okay. เราเข้ามาดูหนังกันนะคะ มืดมืดหนังกันได้ ดูหนัง ดูฟิล์มกันนะคะ นี่บริเวณนี้ค่ะพี่น้องเขาจะขึ้น เขาขึ้นอันนี้เนาะ ขึ้นมายังขาสั่นเลย สิเขาเครียดไปบัดนี้ อันนี้คือเกียร์เนาะ เกียร์ อะไร โอเคนี่ค่ะอีลาเฟล ประติมากรรมความสวย ความสวยของมันเนาะ นั่งให้ร้องเพลงสั่นนะพี่น้อง นั่งขอพรพี่นะ บอกกับลูกว่าถ่ายรูปกัน เขาบอกว่าให้เสียงเบาๆ อันนี้ตรงที่เราขึ้นมาเนาะ
Mama.
ตรง หม่องล่องเรือเนาะ บรรยากาศเมืองโคเปนฮาเกนเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะพี่น้องคลิปพาชมอันหอคอยสูงๆกระจบเท่านี้เนาะกะจังใดกะแม่ป๋าเดนมาร์กก็เริ่มมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่ค่ะเดี๋ยวสิตามไปหาทุกช่องเด้อค่ะเด้อบัดนี้เริ่มมากลับมาทำงาน YouTube ต่อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง หยุดเรียนไป2 ปีเนาะ โอเคค่ะไฮไฮ